ศิลปหัตถกรรมสร้างชื่อในเวทีสากล ควบคู่ผลักดันช่องทางการตลาด ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ หวังสร้างความยั่งยืนในงานศิลปหัตถกรรมไทย นายจตุพร บุรุษพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวในการเป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 4 ปี ก้าวสู่ปีที่ 5 สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน หรือ SACIT โดยระบุว่า กระทรวงพาณิชย์มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย โดยมีภารกิจสำคัญภายใต้วิสัยทัศน์ ไทยทำ ไทยใช้ ไทยช่วยไทย เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือทำให้ประชาชนมีความสุข โดยร่วมผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของรัฐบาล ที่นำเอาเสน่ห์แห่งภูมิปัญญา ในงานศิลปหัตถกรรมมรดกของชาติ มาต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้เกิดการสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทย และสนับสนุนให้คนไทยร่วมซื้อร่วมใช้ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งเล็งเห็นว่าสอดคล้องกับภารกิจของ SACIT ในการส่งเสริมการสร้างอาชีพ สร้างรายได้จากงานศิลปหัตถกรรม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจฐานราก นำมาสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของช่างฝีมือ